ทำไมไม่บอกว่าไม่มาป่วยไม่ป่วยมาไม่มาทำไมไม่บอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาลุยหิมะด้วยกันค่ะเพื่อนๆ <laughs> หิมะขาวโพลนเลย แต่ไม่หนาวจัดค่ะวันนี้ หิมะเยอะแต่ว่าไม่หนาวจัด นี่ก็เที่ยงแล้วค่ะเพื่อนๆเที่ยงของวันใหม่ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญได้ไปหาคุณตา ซื้อหนังสือพิมพ์แล้วก็ซื้อบางสิ่งบางอย่างนิดหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ ตามที่รายงานไป แล้วแกก็เวียนเวียน คืออาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแล้ว วันนี้จะมีคนมาช่วยแกจะมีคนทางการนะคะมาช่วยแกทำความสะอาดคือมาทำบ้านให้แก แต่ทีนี้แกโทรมาค่ะคุณตานะโทรมาหาแม่เพ็ญเมื่อกี้นี้ ท่าทางแกเสียใจมากเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ อาการก็ไม่ดีเท่าไหร่ เสียงแกอ่อยๆแล้วแกก็โทรมาวันนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เที่ยงกว่า ใกล้จะบ่ายโมงแล้วค่ะ แกก็รอให้คนมาทำความสะอาดคือได้ตกลงกันไว้แล้วอะค่ะทางการตกลงกับคนแก่เอาไว้ได้อาทิตย์กว่าแล้วค่ะเพื่อนๆว่าเขาจะมาวันนี้แต่ทีนี้ คุณลุงบอกว่าเขาเลทเขาไม่มาให้เธอมาหาฉันหน่อยได้ไหม แม่เพ็ญก็เลยบอกว่าพอดีกำลังจะออกเดี๋ยวฉันจะไปหาเธอเลยจะไปหาคุณตาเลยคุณตาบอกว่าไม่ต้องมาเลยก็ได้ แต่มาภายในวันนี้ได้ไหมบอกได้ แม่เพ็ญก็ว่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ลูกสาวก็ส่งข้อความมาเวลาเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆบอกว่าจะมาหาแม่ จะมาหาแม่อีกค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้มาหาแม่เรื่อยเพราะว่า แกไปไปมาจากออสโลแล้วก็ที่ บ้านอดีตสามีค่ะเขามาค้างอยู่ที่นั่น ทีนี้เขาจะมาพร้อมกันในช่วงเวลา จะมาในเวลาที่แม่เพ็ญไปหาคุณตาเนี่ยค่ะแม่เพ็ญเลยส่งข้อความไปหาลูกสาวบอกว่า เวลาเธอกำลังเดินมากำลังลงมายังไงก็บอกแม่ด้วยเพราะว่าแม่ไม่อยู่บ้าน แม่จะไปหาคุณตา คุณตาเสียใจมากเขาอยากให้แม่เพ็ญไปด่วนแม่เพ็ญก็กำลังจะออกเนี่ยแหละค่ะเพื่อน แล้วคุณตาบอกว่าอยากจะคุยอะไรกับแม่เพ็ญนะคะ แล้ว คุณตาบอกว่าให้เอาเค้กไปด้วย คนละชิ้นก็ว่าอย่างนั้นเวลาช่วงที่เราคุยกันเราจะได้ ดื่มกาแฟแล้วก็ได้ทานเค้กไปด้วย นั่งคุยกันไป ทานเค้กไป แกว่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วแกบอกว่า เดี๋ยวซื้อเค้กมาออกตังไปก่อนเดี๋ยวมาถึงที่นี่เดี๋ยวฉันจะ จ่ายคืน <laughs> แกว่าอย่างนั้นนะคะ แกก็จะคุยอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆแต่ฟังดูแกเสียใจมาก ทุกวันนี้แม่เพ็ญก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็มีแต่คนแก่ ดูแลกันไปเพราะว่าเดี๋ยว แกยิ่งเหนื่อยยิ่งนั่นอยู่แล้วก็ไม่มี ญาติโยมมาดูแล ทั้งลูกชายลูกสาวครอบครัวอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆมีครอบครัวก็เหมือนไม่มีครอบครัวมีลูกหลานก็เหมือนไม่มีลูกหลาน แล้วบ้านที่อยู่แกก็ คืออพาร์ตเมนต์แกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วแกเดินออกกำลังกายในอพาร์ตเมนต์แล้วแกก็บอกว่าแกไม่อยาก จะไปอยู่บ้านคนแก่ค่ะ แกก็อีกรายหนึ่งเหมือนกันที่ไม่อยากไปอยู่บ้านคนแก่อันนี้แม่เพ็ญก็เข้าใจค่ะเพราะว่าดูสถานการณ์แล้ว ก็เข้าใจว่าทำไมเขาไม่อยากจะไปอยู่บ้านคนแก่ เพราะว่าอยู่บ้านของเขามันมีอิสระมากกว่าค่ะเพื่อนๆไปอยู่บ้านคนแก่มันเหมือนกับว่า เขามาเป็นเจ้าชีวิตเราอะค่ะเพื่อน คือเราจะออกไปไหนมาไหนไม่ได้อาหารการกินจะกินตามใจชอบไม่ได้ คือจะต้องตามใจเขา มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยแม่เพ็ญก็เข้าใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแกช่วยเหลือตัวเองได้แกไม่ขี้หลงขี้ลืมแต่เพียงแต่ว่าแกเหนื่อยไม่ค่อยมีกำลังค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปข้างในไปซื้อเค้กก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันค่ะ นี่ก็เป็นร้านขนมปังที่แม่เพ็ญจะ เข้าไปซื้อค่ะเพื่อนๆ ขนมวาเลนไทน์
ขนมวาเลนไทน์
อ้าวนี่ขนมวาเลนไทน์เนี่ย ขนมเต็มเลยค่ะ ย่าค่ะขนมที่คุณตา ชอบแม่เพ็ญก็ชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ความจริงเดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ฟังค่ะเพื่อนๆความจริงน่ะแกจะเรียกแม่เพ็ญมา ปรึกษาเฉยๆค่ะ <laughs> เห็นแกโทรมาแม่เพ็ญก็คิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างโอเค เรียบร้อยลงมาจากบ้านคุณตาค่ะเพื่อนๆคุณตาพอใจมากเลยความจริงอ่ะคุณตาจะ ให้แม่เพ็ญมา คุยเฉยๆค่ะ แกให้ซื้อเค้กไปด้วย แล้วก็ไปนั่งดื่มกาแฟกันค่ะ แล้ว แกบอกว่าดื่มกาแฟไปด้วยคุยกันไปด้วยแกว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ดื่มกาแฟกันคุยกันคุณตาแกถามว่าเธอสามารถ ทำงานให้ฉันได้ไหม แล้วก็ ทำงานได้เท่าไหร่สามารถทำให้ได้เท่าไหร่ แม่เพ็ญบอกว่าปีหนึ่งแม่เพ็ญจะทำได้ 6,000 ค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญบอกคุณตาไว้ โอ้ย 6,000 ปีหนึ่งก็พอแล้วแกว่าอย่างนั้น แล้วแม่เพ็ญก็จะต้อง ขึ้นชั่วโมงบ้านแกค่ะ ทำรายได้ปีละ 6,000 โดยไม่ต้องเสียภาษี คือเอาเงินเข้ากระเป๋าได้เลยค่ะ แต่ต้องมอบเวลาให้ทางการนะคะเพื่อนๆทางกรมแรงงานจะต้องบอกเขาอะค่ะ ถ้าเกิดว่า ไม่มอบตัวหรือว่าไม่บอกเขา ไม่บอกทางกรมแรงงาน แล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเงินดำหรือเงินมืดเลยค่ะเพื่อนๆเราต้องทำตามกฎระเบียบของเขาเขาให้เราทำงานโดยไม่ต้องเสียภาษี 6,000 ต่อปีสำหรับที่หนึ่งแต่ถ้าไม่เป็นจะทำต่ออีกก็ได้ค่ะเพื่อนๆไม่เป็นจะต้องทำ5ที่ บ้านคุณตา 6,000 แล้วก็ 6,000 6,000 6,000 6,000 ค่ะ ทีนี้ไม่เป็นไม่หางานทำหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามันไม่ไหว งานอ่ะมันหายากเพราะว่าเราก็ไม่มีวุฒิอะไรมากมายแล้วอายุป่านนี้แล้วไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่เอาแล้วค่ะเพื่อนๆตามที่แม่เพนเคยบอกค่ะ โกงอายุในใบสมัครงานถ้าสมมติว่าไป สมัครงานนะคะ แล้วแม่เพนน่ะหลอกค่ะหลอกเขียนอายุน้อยๆแล้ว ใบกรอกข้อความใน Data นั้นมันจะเปิดอัตโนมัติเลยค่ะเพื่อนๆนี่แหละค่ะคือเรามันป่านนี้แล้วแล้ววุฒิก็ไม่มี แล้วมันหางานไม่ได้นะคะเพื่อนๆแม่เพนน่ะโชคดีแล้วที่ กินเงินป่วยแล้วก็สามารถทำรายได้อีก 30,000 ค่ะเพื่อนๆ 30,000 โครนค่ะเพื่อนๆแต่ว่าแม่เพนคิดว่าไม่เอา คือบ้านคุณตานี่ก็พอปีละ 6,000 พอแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวโลภมากลาภจะหายค่ะเพื่อนๆตกลงคุณตา แกบอกว่าที่นัดกันเอาไว้ทางการนั้นไม่มาเขาบอกว่าจะมาประมาณ4 โมงเช้าค่ะทีนี้เขาไม่มาทีนี้มัน 11 โมงกว่าแล้วค่ะเพื่อนๆ โหยเลทไปตั้งชั่วโมงหนึ่งคุณตาแกก็เลย โทรไปถามค่ะโทรไปถามว่า ไหนบอกว่าจะมา 10 โมงแล้วทำไมไม่มา ทีนี้ก็ตอบว่ายังไง <laughs> รู้ไหมครับเพื่อนๆทางการก็ตอบว่าทางหัวหน้าค่ะ หัวหน้าแผนกเขาตอบกับ คุณตาว่าเขาบอกว่าเขาป่วยก็ไม่มาทำแล้วคุณตาโมโหสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆแกสั่นแกบอก แกสั่นแกโมโหสุดๆเลยแกบอกว่าป่วยแล้วทำไมไม่บอกว่าไม่มาป่วยไม่ป่วยมาไม่มาทำไมไม่บอกแกว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ แกสั่นตอนที่แกโทรมาหาไม่เป็นน่ะแกยังสั่นๆอยู่เลยยังโมโหอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตกลงน่ะคุณตาจะให้ไม่เป็น ทำงานให้ ปีละ 6,000 แกก็บอกว่าแกพอใจแล้วแกไม่ต้องการมากกว่านั้นแล้วเพราะว่าแค่บางครั้งบางคราวเดือนละครั้งเราก็เลยตกลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
Nei, man kan jo få det fra det.
<laughs> แกโมโหให้ ทางการ <laughs> ลูกสาวโทรมาค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยอึ้งนิดหน่อยตอนที่กำลังพูดเนี่ยค่ะลูกสาวก็โทรมาอยู่ในโทรศัพท์มากับเพื่อนๆแต่แม่เพ็ญจะไม่รับโทรศัพท์ค่ะจะพูดต่อเพราะว่าพูดยังไม่เสร็จเลย มันขัดจังหวะค่ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆแต่แม่เพ็ญไม่มีอะไรมากมายที่จะ พูดอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เพ็ญก็จะมารายงานเรื่องคุณตาเฉยๆว่าความจริงน่ะเขาจะมาล้างบ้าน วันนี้แล้วมันไม่ได้ไปตามเป้าหมาย คุณตาแก โอ้โหแกสั่น ทีนี้พอได้คุยกับแม่เพ็ญแกก็โล่งใจค่ะเพื่อนๆแกถามแม่เพ็ญว่าจะตกลงไหมถ้าทำอย่างนี้ให้เธอมอบตัวกับกรมแรงงาน แม่เพ็ญบอกได้ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วฉันทำงานได้ตั้ง 30,000 ต่อปีทำให้คุณตาที่เดียว 6,000 แค่นั้นก็พอแล้วเพราะว่ามันที่เดียว คุณตาพอใจมากแล้วแกก็โล่งค่ะเพื่อนๆแกยิ้มได้ แกยิ้มได้แกก็เลยบอกให้แม่เพ็ญน่ะ ทำความสะอาดให้เลยได้ไหมนิดๆหน่อยๆเพราะว่านัดกันแล้วเขาไม่มา มาลิกเกอร์และบ้านแกก็ ต้องการทำความสะอาดด้วยค่ะพอมาถึงเวลามาถึงคิวแล้ว ทีนี้ก็เลย กวาดให้แกนิดหน่อยค่ะขัดขัดถูๆ มันก็ไม่สกปรกหรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าคุณตาอยู่คนเดียวไม่มีลูกไม่มีหลาน ก็อย่างน้อยก็เศษอาหารนิดๆหน่อยๆแล้วก็ฝุ่น เพราะว่าแกเป็นคนสะอาดเป็นคนระเบียบค่ะเพื่อนๆ ทีนี้ลูกสาวโทรมา ก็เลยมาเอากุญแจที่บ้านคุณตาเลยค่ะ แม่เพ็ญก็ให้ลูกสาวรออยู่ที่บ้าน ให้เอากุญแจมารออยู่ที่บ้านพักนี้ ลูกสาวมาหาแม่บ่อยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มาหาแม่บ่อย ให้กุญแจแล้วมารออยู่ที่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่าคุณลุงไม่อยู่บ้านนะคะ ก็แกไขเข้ามารอแม่อยู่คนเดียว <laughs> มันมี Wi-Fi อะไรด้วย แกจะได้ไม่เหงาอะค่ะ แม่เพ็ญทำงานเสร็จแล้วแม่เพ็ญก็มาค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็คงจะมารายงานนิดๆหน่อยแค่นี้นะคะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆจงโชคดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ